วันที่ เก้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองพระปกเกล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้นำนักเรียนพลเมืองมาร่วมงาน Run for Elderly สองพันยี่สิบสาม วิ่งเพื่อผู้สูงอายุ ของชมรมผู้สูงอายุจังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เชิงเทราท่านอภิสิทธิ์โฉมศรีนะคะ ท่านรองอธิการบดีวิชาการและมาตรฐานวิชาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ท่านท่องเที่ยวและกีฬา ท่านประชาสัมพันธ์ ท่านนายแพทย์ส
บางปะกงค่ะ
บางปะกงมากี่มาตีเท่าไหร่ฮะ
ค่ะมาตีสี่ครึ่งค่ะ
ตอนนี้ยังมีความแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
คิดยังไงครับวันนี้มันมี
เอามาช่วยผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อนะครับมาก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับถึงสิบแปดยัง
หกสิบแปดค่ะ
โอ้โหแข็งแรงมากครับวันนี้โอเคครับขอบคุณครับ
มาจากพนมค่ะ
พนมสารคามนะฮะวันนี้ชมรมผู้สูงอายุ
ค่ะ
เอาจะวิ่งกี่กิโลวันนี้ครับคาดว่า
จะวิ่งสิบโลเนี่ยค่ะ
ไหนดูนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ที่อายุแปดสิบห้า
เคยวิ่งมาก่อนไหมครับ
ออกกำลังอยู่ประจำอยู่แล้วค่ะ
ได้สู้อ๋อนะฮะถ้ามีรางวัลเราจะคว้าที่หนึ่งไหม
อยากได้ค่ะแต่
วิ่งพร้อมไม่พร้อมสิบกิโลพร้อมไหม ห้ากิโลพร้อมไหม วี ไอ พี หนึ่งร้อยเมตรพร้อมไหม ห้า สี่ดังๆสาม สอง เดี๋ยวเดี๋ยว น้องน้อยขี่จักรยานด้วยนะครับโปรดอนุเคราะห์เด็กด้วยนะ
นำของมาแจกครับมาจากไหนครับพี่
มาจากเขาหินซ้อน
วันนี้เอาอะไรมาแจกครับผม
มีกรอบโบราณค่ะอร่อยอร่อยมากเลยค่ะสามโล
อายุหนองยาวค่ะ
วันนี้มาจากไหนครับ
ตำบลหนองยาวค่ะเป็นข้าวต้มมัด
ต้มมัดวันนี้มากี่ห่อครับ
สามร้อย
ปกติข้าวต้มต้องเป็นคู่ใช่ไหมครับ
ใช่แต่อันนี้เราแบ่งให้ไม่เป็นคู่เพราะว่าจะได้ครอบคลุมสมาชิก
ได้เป็นอิสระกันบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
<laughs>
อร่อยนะคะน้องยาว
กินให้ดูหน่อยครับ ครับถามเลยนะขอบคุณที่มาหมดเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับรสชาติ
อร่อยมากค่ะ
ชั้นมีกี่ชั้นครับ
อันนี้มีหลายชั้นนะแต่ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วมันมีกี่ชั้น
ครับผมครับผม
ป้าลองถามป้า
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ มาจากไหนครับมาจากไหน มามามาจากไหนครับ
หนูเหรอหนูมาจากหนองไม้แก่นค่ะ
นะฮะ หนองไม่แก่นนะครับตอนนี้เอาอะไรมามั่งครับ
แล้วอันนี้เอามาจากไหนบริษัทก็ให้มารอ
ลี่ ทวัชยคเรศหนึ่งในคณะทำงานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองพระปกเกล้าจังหวัดฉะเชิงเทรารายงาน
Don't know where you are.